บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยของอาจารย์ฉลอง งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปด อันนี้คือของงวดวันที่สิบหกมีนาได้อพี่น้องเด้อ เข้าหกสามเต็มๆเข้าตรงๆพร้อมเข้าตัวเน้นพร้อมนี่ ส่วนเลขวิ่งกับหกกับ เก้าเพิ่นก็เน้นหกกับเข้าหกจับคู่เพิ่นก็เน้นให้ตัวเดียวนี่ เพิ่นวงกลมให้ตัวเดียวคือหกสามเข้าเต็มๆพี่น้อง เสียดายแต่เลขสามตัวนี่แหละนี่ ถ้าแม่นเป็นหานี่แตกสามตัวตรงเลยเนี่ย เจ็ดหกสามสี่หกสามวันนี้แม่ขั้นเป็นหาเนี่ยหาหกสามนี่เข้าสามตัวเลยผิดแต้มเดียวเนาะพี่น้องเนี่ย อันนี้ผิดแต้มเดียว ส่วนเลขล่างเพิ่นบ่เข้านะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ หกสามเพิ่นยานมันมาล่างเพิ่นเพชรเป็นตัวกันกันล่างหกสามเห็นบ่เฮ้ย เห็นว่าเข้าเต็มๆเข้าตรงๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ฉลอง เป็นไงพี่น้องหมานบ่เน้นให้ตัวเดียววงให้ตัวเดียวหนึง พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทุกแม่นทุกอาจารย์หลังหวยออกว่าซั่น แม่นทุกอาจารย์ หลังหวยออกว่าซั่น ก่อนสิคอมเมนต์มานี่ให้ไปไล่เบิ่งคลิปได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพชรพารวยนี่สิบอกเลยบอกตรงๆเลย สิบอกตรงๆสิเว้าตรงๆเข้าก็คือเข้าหลุดคือหลุดก็สิมีของเก่าเทียบให้เบิ่งทุกอาจารย์เลย หลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้า ก็สิบอกก็สิเทียบให้เบิ่งพร้อมก็สิมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อม ไปไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ได้พี่น้องสำนักได้เข้า เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุด แล้วก็บ่เคยบอกว่าสามกับอันแปดเป็นตัวเดียวกันเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันก็บ่เคยเว้าเคยว่าเลย คืออย่างเลขเพิ่นให้เก้าสามมานี่ ก็บ่ได้เคยว่าเข้าเต็มๆหกกับเก้าตัวเดียวกันที่บ่เคยเว้าเลย เนาะพี่น้อง เพราะว่าไปโรงเรียนครูก็บ่เคยบอก แปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็บ่เคยเว้า เก้ากับหกตัวเดียวกันก็บ่เคยเว้าเพราะว่าไปโรงเรียนครูก็บ่เคยบอกเนาะพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนี่ย แม่นทุกอาจารย์หวยออกแล้วว่าว่า ไปไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังเด้อ เพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปในคลิปพ่อแต้มเนาะเลขพ่อแต้มก็เข้าอีหลี เพราะแต่ว่าพ่อแต้มให้สองสามล่างอะนะ สองสามล่างอะนะ แต่มันออกให้สองสามมันออกสามสองเนาะ ส่วนเลขบนพ่อแต้มมันก็พ่อแต้มมันก็ให้อัน หกสามเพิ่นก็วงกลมให้หกสามแม่นบ่ล่ะ นี่ล่ะอันคอมเมนต์มาคลิปพ่อแต้มนี่ล่ะ บ่หลายขี้ตะปวกปากออกละ วันที่หนึ่ง คนเฮานี่ก่อน สิมาว่าให้ ว่าให้กันนี่เฮาก็ต้องไปไล่เบิ่งคลิปเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันแม่นบ่ ก่อนเฮาสิคอมเมนต์มา เฮาต้องไปไล่คลิปเบิ่งคลิปเบิ่งเพิ่นก่อนคักๆดีๆ อาจารย์ฉลองเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งวิ่งบน วิ่งบนนี่ หนึ่งกับหก เอ้า บัดเขียนนั่นหกก่อน เอาว่าเป็นหยังตัวเดียวนึกเก่าล่ะ อาจารย์เพิ่นเขียนหนึ่งก่อนเจ้าของบัดเขียนหกก่อน เอาว่าเป็นหยัง เอาคือเก่า บ่ต้องแก้ มันเลขตัวเดียวกัน เพิ่นเน้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด่นหนึ่ง เพิ่นงวดที่แล้วหกกับเก้าเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นหกกับเข้าตัวเน้น มาเบิ่งจับคู่บนบัดนี้ หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่ง เลขหนึ่งเด้อพี่น้องมันเป็นเลขเจ็ด มันสบยาวซื่อ หกเก้า หกศูนย์ โอ้เลขสี่คู่นี่พี่น้องได้บนนี่สี่คู่ ส่วนเลขสามตัว หนึ่ง เก้า นั่นเขียนผิดเลย เก้าหนึ่งเก้าตัวนี้ นี่ เก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ หก หกเก้า มางามกับสาเบิ่งเอาพี่น้อง เจ็ด หนึ่ง เก้าอันนี้คือเลขสามตัวได้พี่น้องเด้อ เรื่องงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สี่คู่บน เพิ่นเน้นให้ตัวใดเพิ่นเน้นให้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเม็ดเดียวตัวนี้ ป้าด พี่น้องเอ้ย หนึ่งเก้าเม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว เดี๋ยวคิดงวดที่แล้วหกสามเม็ดเดียวงวดนี้ หนึ่งเก้าบาทนี้ พี่น้องกลับไปน้ำแน่เด้อ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้บอกว่า ตรงๆเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก พี่น้องเฮากลับน้ำแน่หนึ่งเก้าเม็ดเดียว โอ้โอ้เลขสามตัวเพิ่นก็มีตัวเน้นพี่น้อง เลขสามตัวเพิ่นเน้นนี่เด้อพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งเก้าเด้อ นี่เลขสามตัวเพิ่นเน้นเก้าหนึ่งเก้า เลขสามตัวเน้นให้อยู่ ถ้าสีจักหน่อยพี่น้อง พอที่สิได้เบิ่งง่ายตัวเน้นของเพิ่นน่ะ มาให้ฝ้าวเบียร์นายกัน นี่แหละพี่น้องอันนี้คือบนเดี๋ยวจะให้เบิ่งละจะให้ล่างมันนี่ เขียนใส่คนละใบ เดี๋ยว เดี๋ยวกันนะพี่น้อง เตรียมไว้แล้วล่ะ หกแปด วิ่งล่าง โกงคงลงปานแอก วิ่งล่าง เอ้า คือตรงกันกับอัน บนอีกละหกกับสี่ บนหกกับหนึ่ง ล่างหกกับสี่เพิ่นเน้นตัวใดล่ะ เพิ่นเน้นหก ล่างเน้นหก เอาหกศูนย์หกศูนย์คือตัวเดียวตรงกันกับบนตัวนี้ หกศูนย์นี่ตรงกันกับบนเลย สี่สาม หกหนึ่ง สี่ศูนย์ อันนี้คือล่างเด้อพี่น้องเด้อล่าง ล่างอาจารย์เพิ่นเอ้ยงวดเอ้ยล่างเน้นสองคู่ตัวพี่น้อง หกหนึ่งสี่ศูนย์ ล่างนี่เพิ่นเน้นหกศูนย์ กับสี่สามล่างล่างเน้นสองคู่บนเน้นคู่เดียว พอเบิ่งออก พอเบิ่งออกว่าตัวเน้น <coughs> เอาพี่น้องเฮา แคปหน้าจอได้ของอาจารย์ฉลอง อันนี้คือล่างได้พี่น้องล่าง วิ่งหกกับสี่เน้นหก จับคู่ในตัวท่าสีนี่เป็นตัวเน้นเด้ หกศูนย์สี่สามนี่ตัวรองนี่คือหกหนึ่งสี่ศูนย์พี่น้องอันนี้คือล่างเด้อ ส่วนบนนี่วิ่งหกกับหนึ่งเน้นหนึ่งร่องหก หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง หกเก้าหกศูนย์ เน้นเก้าหนึ่งเก้าเม็ดเดียว ส่วนเลขสามตัวบนนี่คือตัวเน้นได้พี่น้องนี่เก้าหนึ่งเก้าหกหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้านี่ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม นี่ลายมืออาจารย์เพิ่นหรือว่าขี้แคปเอาลายมือของอาจารย์ฉลองก็ได้นี่รัฐบาลไทยนี่เห็นบ่ หนึ่งเมษายนนี่ เอาตามนี้ครับผม คอยพี่น้องเอา โชคหมานเรื่อยๆเฮงปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม